ที่สิบสามครับวันพิเศษครับปึ๊บครับเดี๋ยวเขาเปิดเอาตพี่กบไม่จับที่มได้ป่ะพี่กบได้ป่ะเราได้ประโยูชน้อลแลวรางวัลพิเศษกับแผู้โชคดีครับ ติเบอร์ยิงของคุณอากบครับไม่มีอะไรวด้โอ้ยหวได้ไงเฮงืเหงอเอาผ้าลงมาแจกก่อนจอกันผ้าแจกของคนนั้นยอดตุ้งยิ่งอกแล้วโคตยอดดีโคตยอดกับข้าวเลยโอ้ยผ่อนผ่อนเออผ้ามาแจกกันก่อนแล้วก็เอากลมบอกแล้วเอ้ลูกนี้ตุ้เบ้า ใครพูดมครพูดมาใครพูดมที่แข่งจะได้โขกเดี๋ยวเขาก็แข่งกับพี่งไงพี่เขาชิงไปแล้วทใายไปถ่ายเป็นวีดีโอไไมครับเดือนหน้าที่ี่สิบหกครับครับเอนี้าความเร็วเจอกันที่โูเรียน แข่งเสร็จนะครับแข่งเสร็จหกโมงสี่สิบห้าครับ